สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม ZSilver กับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผม นัดนี้นะครับเรามาดูของคู่บาเยิร์น มิวนิกกับ เปแอสเชกันดีกว่าครับ เป็นอีกหนึ่งนัดนะครับที่พวกเขาโคจรมาเจอกัน เปรียบเสมือนนัดชิงชนะเลิศในปีที่แล้วเลยแหละครับ แต่ที่ใหม่กว่านั่นก็คือโปเชติโน่คุมบังเหยียนของทางด้าน เปแอสเชนะครับ แต่ว่าโปเชติโน่คุม เปแอสเช แล้วตอนนั้นที่โปเชติโน่คุมสเปอร์ครับไปแพ้บาเยิร์นแบบถล่มทลาย ไม่รู้ว่าเปแอสเชจะเป็นหรือเปล่า ยังไงก็เอาใจช่วยกุนซือหน้าใหม่คนนี้ด้วยแหละครับผมแม่เป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่บอกเลยว่าน่าจะสนุกสนานมากๆเลยเลยครับ ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นทางด้านมาดริดลิเวอร์พูลที่เราทำไปแล้วนะครับ ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้กับดอร์ทมุนด์บาเยิร์นกับเปแอสเชปอร์โต้กับเชลซีมีแต่คู่สนุกสนานทั้งนั้นเลยแหละครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับผมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลวานดอฟสกี้หัวหอกทีมชาติโปแลนด์นะครับ มาเจอกับพวกเนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้ดูซิว่าเลวานดอฟสกี้จะยิงเยอะกว่าเนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้หรือเปล่าในเกมวันนี้ครับ เป็นมวยถูกคู่เหมือนกัน สื่อหลายๆเจ้าก็ยกให้เป็นเต็งหนึ่งกับเต็งสองครับ แต่เต็งหนึ่งเต็งสองตอนนี้มาเจอกันแล้วนะครับ บอกเลยว่าทีมอื่นสบายแน่นอนครับ เรามาดู line up ของทางด้านน่ะบาเยิร์นมิวนิกกัน บาเยิร์นมิวนิกครับ วันนี้มาในระบบของ สี่ สอง สาม หนึ่ง นั่นเองครับโหบอกเลยว่า line up นี่เด็ดดวงจริงๆครับ ต้องจับตาดูทางด้านลีรอยซาเน่ครับ นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาสดๆเลยนะครับ กับทางด้านแมนซิตี้นะเราก็รู้สมญานามของซาเน่ดีครับที่เขาอยู่กับซิตี้เป็นยังไงนะครับผมบอกเลยว่าฟอร์มระเบิดเถิดเทิง ส่วนทางด้านเบสเชครับมาระบบ สี่ สอง หนึ่ง สาม ครับ แปลกจริงๆครับวันนี้เนย์ม่าร์สตาร์ทเป็นน่าจะเป็นตำแหน่งของหน้าต่ำหรือเปล่า เกมเริ่มครับทางด้านบาเยิร์นบุกจากซ้ายไปขวาครับ ช่องเราก็ไม่ค่อยจะลงสักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้มันติดปัญหาหลายอย่างนะต้องขออภัยด้วยที่นานๆทีมาทีนะครับผม แต่ก็ยังลงอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะเออแล้วดูจังหวะนี้ยกมาของคิมมิดไม่ตรงกับฟอร์เนซี่มงให้มาคินยอสคิมทัมเบ้ชิปมาลูกนี้ครับ ปาเรเดส ปาเรเดสจ่ายมาครับ เอ็มปาเป้คียานเอ็มปาเป้ตรงกลางที่เวลติ เฟลติจ่ายมาที่ฟอนซี่ครับ อินคาร์ดี้เล่นกับเนม่ามาแล้วครับเนม่าจูเนียร์เนม่าให้มาลูกนี้ได้ยิงแต่เซฟเอ็มบัปเป้ยิงติดบล็อก เอาละครับผมแม่บุกกันสนุกสนานมากครับจังหวะแรกก็ยิงกันไปแล้วครับ ติดเซฟต่อมาติดโอ้โหต้องชมปาวานครับที่แกปฏิกิริยาว่องไวจริงๆครับ
Michael Alphonso Davies.
ยังครับยังยังไม่ยอมแพ้กันง่ายๆแน่นอนสองสองทีมนี้
Undeniably,
โคมัน
the
โคมันให้
generation Lewandowski.
แล้วจังหวะของกอเรสกาเลวานดอฟสกี้ สายมีเพื่อนครับเลวานไปเองอยู่เลวานหาเหลี่ยมจ่ายจ่ายมาให้กับมุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์ดึงจังหวะรอเปิดให้กับเลวานพักลงยิงติดเซฟอีกซ้ำหรือเปล่าเลวานหาเหลี่ยมซ้ายหรือขวายิงยัดไปเลยครับมาติดคูซาว่าครับ โอ้โห อ้าวจะยิงไปติดบล็อก แบบต้องชมคูซาว่าครับ เลวานแกถึงก็เซ็งเลยครับผม อ้าวแต่ไปติดเลวานออกเหรอครับ โอ้ตั้งแต่จากเคโรนาวรัสครับ
Neymar.
จังหวะนี้เฟลติ
Here's Icardi.
อินคาดี
This is Neymar.
บอลอยู่ที่เนมา เนมาให้กับเฟลติจะตอกอ่าเป็นดีมาเรียครับขออภัยโอ้แล้วดูเดวิชไปครับเดวิชใช้ความเร็วเดวิชใช้ความเร็วกระชากหาเหลี่ยมที่จ่ายให้กับเลวานเดวิชตรงกลางมาเสียบอลขู่จ่ายบอลไม่ทีก็เดวิช ปาเรเดสชิปมาให้และอินคาดีจะหม่งให้กับเอ็มบัปเป้ก็ไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่อาราบะชิปมาลูกนี้จังหวะโคมันโคมันเห็นแล้วแทงทะลุช่องมาเดวิช เดวิช หาเหลี่ยมอยู่ครับเดวิชพลิกแล้วให้กับทางด้านโกเรสกา เดวิชกระชากมาครับเดวิชกระชากมาเดวิชหาเหลี่ยมจะเปิดเจอฟอร์เรนซี่ครับเตะล้มทั้งบอลทั้งคนเลยแหละครับ เอาสิครับ เดวิชทุ่มให้กับโคมัน โคมันเปิดโค้งมาสารเน่ไม่ถึงติดคุซาวะล้มอยู่บอลเป็นของฟอร์เรนซี่ครับแม่ลุกไม่ทันครับผม อือ
Florenzi. An awful lot of green space to run into.
แล้วดูชิปอีกครั้งหนึ่งมุลเลอร์ ให้กับโคมันมงสวยครับมุลเลอร์
Joshua Kimmich.
ลีรอยซาเน่ให้มา ปาวานชิปให้กับคิมิช ซาเน่ เปิดมาก็ไม่ถึงครับอ่าแต่ว่า
Joshua Kimmich.
ดักได้ครับบาเยิร์นตอนนี้ก็เสียบอลหรือเปล่าไม่ครับบอลอยู่ที่โคมัน ให้มาที่เดวิช เดวิชเปิดโค้งมาเลวันได้มงเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ แม่มงสวยมากครับเลวันดอฟสกี้ลูกนี้ครับ โอ้โหแต่ต้องชมคนเปิดให้เลยครับสุดยอดจริงๆ
Well, here's the replay. It's a really good
ดูครับเป็นเดวิชเปิดโค้งมาคิมเทมเบ้ไม่ทันครับโอ้ฟอเรสซี่ก็ไม่หม่งเป็นปาเลเดสด้วยซ้ำไปครับที่บอลผ่านหน้าคิมเทมเบ้ก็ผ่านเหมือนกันสุดท้ายเลวานเก่งหัวหม่งแบบท่าสวยจัดเลยครับ <laughs> ขึ้นนำจนได้ครับ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ครับ หนึ่งศูนย์เข้าไปแล้วแม่จะย้ำชัยหรือเปล่าเลขแรกนะครับมีสองเลขนะอย่าลืม
Für den F C Bayern München. Die Nummer neun,
ปาเรเดส
Robert Lewandowski.
จ่ายให้กับ คุซาวะ ปาเรเดสชิปมายกลูกนี้มาที่เวลติ ขวามีครับฟอเรซี่ฟอเรนซี่ เล่นกับเนม่าเนม่ายกให้กับเอ็มปัปเป้นี่ดูครับเอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้กระชากมาแล้วสวยแล้วยิงโอ้โห คิริยานเอ็มปัปเป้โอ้ยโคตรโหด โอ้นี่แหละครับ นี่แหละครับหนึ่งนักเตะที่เขาบอกว่าจะมาแทนที่ของลีโอเนลเมสซี่กับโรนัลโดดูครับโอ้โหเอาปาวานแกเข้าพวดเข้าพลาดเลยครับซูเล่เข้ามาบล็อกก็ไม่ทันเช่นเดียวกันครับนี่ยิงยัดเข้าไปเลยนอยเออล้มปัดไม่ทันละครับผม แม่โปเชตติโน่
Well, the manager must be delighted with his team
ครับลูกทีมของเขา ทำได้ครับตีเสมอ
showing that attitude to get back into this top stuff.
จนได้ครับ โอ้สุดๆไปเลยครับ
Cancelled out, one apiece.
Tor für Paris Saint-Germain. Die Nummer sieben, Kylian Mbappé.
อ่าแล้วครับผม
P S G doing well to win it.
เวลติ ให้มาอินคาดี้ยกลูกนี้สวยครับแต่ว่าไม่รู้ดีมาเรียไม่ทันล่ะครับผม
Throw in here.
โอ้นี่คือคลื่นลูกใหม่ครับที่จะมาแทนตำแหน่ง เบอร์หนึ่งของโลก ระหว่างลิโอเนลเมสซี่กับโรนัลโดครับเอ็มบัปเป้กับฮาแลนด์ครับที่เขายกยกมาช่วงนี้ครับ
Goretzka.
เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ศูนย์หน้าของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ ส่วนทางด้านเอ็มบัปเป้นี่ครับก็คือศูนย์หน้าของปารีสแซงต์แชร์แมง ปาวา หักให้มา ส่วนที่ปาวาชิปมาลูกนี้ ต้องออกมาชกแต่ว่าล้ำหน้าก็คิมิด ถึงไม่ล้ำก็ต้องชมผู้รักษาประตูอย่างแคโรนาบาครับถือว่าปฏิกิริยาแกยังไวและสติแกยังมีครับผม คือที่ออกจากมาดริดไปเนี่ยนั่นก็คือการที่ อืมที่เขานะครับ ไม่ถูกยอมรับจากประธานสโมสรนั่นเองนะก็เลยซื้อตีโบกูตัวมากดดัน ไม่น่ารักเอาสักเลยครับประธานสโมสรมาดริดครับ เพราะว่าดึงกูตัวจากเชลซีไปนั่นเองเอาเราดูเอ็มบัปเป้อีกครั้งหนึ่งมุมเดิมเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้มาปั่นโค้งเข้าเสาไกลแต่ยัดเสาแรกดีกว่า สองหนึ่ง จนได้จากเอ็มบัปเป้ โอ้นึกว่าเอี้ยวตัวยิงเสาไกลครับแต่ว่าเอาเสาแรกดีกว่าครับโอ้โห นี่ครับดูอีกครั้งนึงแทงมาให้เนย์ม่าร์เล่นกับเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้จี้มาแล้วยิงเข้าเสาแรกครับนอยเออร์เหรอครับแม่
That woman for me.
มาริโอนอยเออร์ครับ
Frustrated with himself.
ฉลองสามสิบห้าปีของเขา บอกเลยว่า โดนเอ็มบัปเป้สองลูกครับมีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกนะครับสำหรับเอ็มบัปเป้ โอ้โห
On with the game, that will go
Tor für P S G.
Bayern Munich.
Die Nummer sieben, Kylian Mbappé.
สุดยอดไปเลยแหละครับจังหวะนี้
And Pavard on the ball.
ซาเน่ได้ควบมาบ้างครับซาเน่ควบมาซาเน่ริมเส้นไม่มีใครด้วยซาเน่หักเข้ากลางมาซาเน่ยังจ่ายไม่ได้ครับแม่ต้องไปริมเส้นปาวาตบเข้ากลางมาที่คิมิด คิมิด คิมิดมาซาเน่เจอทางด้านคุซาวะโฉกไปคุซาวะยกให้อินคาดี้จ่ายมาเนม่าเอ็มปาเป้ขอเนม่าปาเป้ไปนะครับปาเป้วิ่งนะครับปาเป้ปาเป้วิ่งไปแล้วปาเป้อ่าไม่ได้ครับแม่มีตัวประกบเยอะเกินไปสำหรับปาเป้
It's with Paredes.
คิมเจมเบ้ให้มาอินคาดี้อินคาดี้ต้องสวิปไปฝั่ง ดิมาเรีย อินคาดี้ เล่นกับเนม่าเนม่าให้กับอินคาดี้พลิกสวยแต่ว่าไม่ผ่านซูเล่ครับใหญ่และแข็งกว่า นอยเออร์ต้องเตะขึ้นหน้ามาผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาแล้วครับแม่ครึ่งแรกบอกว่าเดือดจัดเลยครับยิงกันสามลูกเป็นทางด้านปารีสครับยิงขึ้นนำเจ้าบ้าน
Well, who wouldn't want to have Kylian Mbappe
บาเยิร์น มิวนิคอยู่สองประตูต่อหนึ่งเอ็มบัปเป้ครับสองลูกมีสิทธิ์ลุ้นแฮตทริกด้วยยังไงก็ตามครับไปติดตามครึ่งหลังกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยครับผมมาครับเริ่มครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
Second half.
น่าจะสนุกดุเดือด
First leg
จะจัดเลยแหละครับ
It's been knocked forward.
ต้องชมก่อนว่าทั้งสองทีมนี้สู้กันได้อย่างเมามัน ไม่มีใครกลัวใครเลยครับนาทีนี้
This is Alaba.
คิมิด คิมิดให้กับทางด้านเรบานดอสกี้ โกเรสกา ให้มาที่ มุลเลอร์ โทมัสมุลเลอร์ โคมันเจอแซะนะครับ โกเรสกาจ่ายมาที่คิมิด คิมิดให้มาที่ปาวา ปาวามาที่โกเรสกาครับ จ่ายมาที่โคมัน โคมันให้กับเดวิชเดวิชคอร์ดมาได้มงด้วย แต่ว่าต้องชมคิมเทมเบ้ครับ มาชิงมงก่อนเงี้ย แล้วดูเนม่าควายให้กับดีมาโอ้โหดีมาเรียครึ่งแรกเงียบครึ่งหลังมาแล้วพวบมาบ้างมุมเดียวกับซาเน่ครึ่งแรกเลยหากเข้ากลางให้กับเวรติ เวรติต้องคืนที่ ดีมาเรีย
Florenzi.
ฟอริซี่
Players waiting in the middle.
ฟอริซี่โอ้โหเสียบอลจนได้ครับแล้วก็เป็นบอลทุ่มของบาเยิร์น มิวนิคครับ
Over the touchline for what will be a Bayern throw. Alphonso Davies. On to Goretzka.
โกเรสกา โทมัสมุลเลอร์ครับ ยกมาทิ้งทิ้งให้ลีลอยซาเน่ทันด้วยบอลลงซาเน่ลั่นออกหรือเปล่าไม่ลั่นครับยังได้อยู่ซาเน่ให้มาที่เรวานดอฟสกี้โรเบิร์ตเลวานเปิดมาติดคิมเทมเบ้ครับ ประกบเหนียวแน่นพอสมควรแล้วครับผม สำหรับคิมเทมเบ้ ไม่ปล่อยให้เรวานดอฟสกี้เล่นง่ายๆแน่นอนครับ
Spielerwechsel bei Bayern München. Nicht mehr dabei die Nummer zehn, Leroy Sané. Neu dabei die Nummer sieben, Serge Gnabry.
ทรัสนาบี้ครับลงมาแทนทางด้านลีรอยซาเน่แล้วนะครับ
Spielerwechsel bei Paris Saint-Germain. Vom Feld gegangen
ส่วนทางด้านเอดิสันกานาเก ก็ลงมาแทนปาราเดสแล้วได้หม่งหรือเปล่าแม่เป็นมากินยอดครับที่หม่งทิ้งไปแต่
die Nummer elf, Leandro Paredes.
บอแต่
Neu in der Partie die Nummer siebenundzwanzig, Idrissa Gueye.
มุมต่อเนื่องครับ เตะมุมต่อเนื่องนะครับผม เปิดโค้งมาของคิมมิดแม่เป็นทางด้านคูซาว่าอีกแล้วหูนี่คูซาว่าแกเล่นดีจริง มีบทบาทเยอะมากครับ ปาวา ปาวาหักมาที่เรวานดอฟสกี้ เลวานให้กับปาวาตรงกลางมีมุลเลอร์ครับโทมัสมุลเลอร์ให้คิมมิดคืนเลวานมันไม่มีตัวจบสกอร์อย่างเลวานครับฉีกไปเล่นริมอ่าฉีกไปเล่นฝั่งขวานะครับเลวานดอฟสกี้เลวานเจอนี่บอกแล้วครับว่าคูซาว่าแกเล่นดีจริง
Throw it here.
โอ้โห ทุ่มมามุลเลอร์มุลเลอร์ยกมาไม่มีใครครับแม่สุดท้ายเป็นทางด้านเนม่าเนม่าเห็นเอ็มบัปเป้ขอยกมาลูกนี้เนี่ยโล่งๆครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยังไงครับ กระดกหนึ่งจังหวะแล้วก็แต่งเล่นเองเอ็มบัปเป้ ปัปเป้ ซ้ายขอแล้วปัปเป้ไปเองครับ ปัปเป้อืมแกเล่นอะไรของแกครับปัปเป้ครับผม แม่เรวานดอฟสกี้ตอกส้นให้กับมุลเลอร์ มุลเลอร์แทงมาลูกนี้ซัดนบี และให้กับ อุปาดมาสวยเลยครับนาบี้แต่ว่าสุดท้ายเป็นจังหวะของ
Solving P S G.
มาคินยอนครับที่สกัดออกไป มอสคีนครับลงมาแทนอินคาดี้ครับโอ้แต่อินคาดี้ก็ถือว่าบทบาทแทบจะไม่มีเลยครับ โคมัน โคมันเปิดโค้งมาฉลับนิดนึงสุดท้ายเวลติมงให้กับเนม่า เอดิสันกานาเก คียานเอ็มบัปเป้ตักซ้อนให้กับกานาเก คุซาวะ
Inside the final twenty minutes of the game.
กระชากมาคุซาวะรอเปิดหรือเปล่าจะปั้นเอ็มบัปเป้หรือเปล่าคุซาวะ คุซาวะ หาเหลี่ยมอยู่ครับโอ้กินเวลาไปเรื่อยๆครับชิวๆไม่ต้องซีเรียสฮะ
Space to run into.
เปิดโค้งมา คีนไม่ถึงแต่สุดท้ายบอลเป็นของ บาเยิร์นแล้วล่ะครับ โทมัสมุลเลอร์ ให้มาโกเรสกาแทงให้โคมันโอ้ทำไมแกต้องหักนะโคมันโอ้เล่นอะไรของแกครับโคมันแม่ เมื่อกี้น่าจะพุ่งไปเลยครับไม่มีใครและความเร็วของกองหลังก็ไม่น่าทันตัวเองด้วยครับแต่สุดท้ายหักคืนเพื่อนแล้วมุลเลอร์โทมัสมุลเลอร์ให้มา จังหวะของเดวิชเดวิดเปิดโค้งมาติดคิมจำเบ้ครับ
Absolutely no way through.
โอ้โคมันครับ
Spielerwechsel bei Paris Saint-Germain.
โอ้เวลาติออกครับผม
Nicht mehr im Spiel.
On the personnel front.
Die Nummer sechs, Marco Verratti. Neu auf dem Feld, die Nummer zwölf, Rafinha.
ราฟินญาครับ อดีตนักเตะของบาร์เซโลนาเนี่ยลงมาแทนเฟลติครับสไตล์เดียวกันครับสไตล์มิดฟิลด์ ราฟินญายกให้กับเนม่ามาถึงยกสวยมากครับบอลลงสวยครับมากเลยครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้มาที่เนม่า เนม่ามาที่ดีมาเรียได้ยิงกับเบาเกินไปสำหรับทางด้านนอยเออร์ครับ
Leon Goretzka.
ยกอีกทีไม่ทันโหแรงเกินไปครับโอ้โห
Demanding it. They could get themselves back into this one.
อืม
Neymar. Only ten minutes remaining here.
แล้วดูจังหวะของเนม่าคืนมาก่อน
Idrissa Gueye.
ราฟินญา
Rafinha.
สับหลอกครับราฟินญา
Passes back.
จ่ายมาที่ฟลอเรนซี่ครับ ราฟินญาในกรอบเขตโทษควายให้ดีมาเรียดีมาเรียเข้าซ้ายปั่นโค้งโค้งแม่ติดบล็อกได้มงและเรียบร้อยครับมอยเซอร์คลีนครับแม่ สามประตูต่อหนึ่งครับแม่สุดชู อุ้ยออกจากเอเวอร์ตันนี่แกเล่นดีจัดๆเลยแหละครับ โอ้ ดูครับล็อกแล้วปั่นโค้งมันยังติดบล็อกอาราบ้าอยู่แต่ว่านี่ครับอาราบ้าจะตามมามงแต่คลีนนี่ เก่งพอมงเลยครับผม โอ้โหเต็มหัวครับลูกนี้
Well, there's nothing better for a manager when a plan comes together.
อืม
Total satisfaction.
ใครจะเชื่อครับมอยเซอร์เคียนครับดาวรุ่งคนนี้ครับ
There it is, three one the current scoreline here.
จะยิงได้ครับ คืออยู่เอเวอร์ตันเงียบแต่มาปารีสนี่เขาว่ากันว่าแกทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับ สำหรับมอยเซอร์คีน
Goretzka. This is Müller.
ดีกับทางด้านยูเวนตุสครับ แล้ว ก
Spielerwechsel bei Bayern München.
็ มาแผ่วๆกับ เอเวอร์ตัน
Nicht mehr auf dem Platz
Substitution for Bayern.
สุดท้ายก็มาดีมากๆเลย
die Nummer neunundzwanzig,
กับทางด้านปารีสครับ
Kingsley Coman. Neu im Spiel, die Nummer elf, Douglas Costa.
ดักลาสคอตต้าครับลงมาแทนโคมันครับ
Leon Goretzka. Joshua Kimmich. Plenty of options.
ปาวา ปาวา
Crossing opportunity.
หาเหลี่ยมจะเปิดกับปาวาคิมิดเล่นกับปาวาคิมิด
Kimmich. Now Müller.
คิมิด ปาวา ปาวาหาควายมาลูกนี้คิมิดจ่ายมาที่เรสกา เรสกาให้มาที่ปาวา
With it.
คืนมาที่คิมิดครับ
And Pavard on the ball. Joshua Kimmich.
โอ้ล้มไปผู้สินไม่ว่าอะไรครับทดเวลาบาดเจ็บสามนาทีจะครบแล้วครับ
Something, but not
เอ็มบัปเป้ไม่ได้แฮตทริกแล้วมั้งครับวันนี้อืมแต่ยกให้ไม่รู้จะแฮตทริกหรือจะ สี่หนึ่ง ยังไงครับ
going good.
ดีมาเรียให้มาที่ฟอนซี่ผู้สินบอกไม่ไม่ครับไม่ no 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 โอ้ no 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 แม่คลิปนี้บอกเลยว่าสนุกจัดเลยครับทั้งสองครึ่งมีประตูหมดเลยแล้วเป็นทางด้านโปเชติโน่ครับคุมทีมคุมทัพมาโค่นบาเยิร์นที่บ้านบาเยิร์นครับสามประตูต่อหนึ่งของจริงก็อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันใหม่สำหรับนัดหน้าครับจะเป็นทีมอะไรไว้รอดูกันได้เลยครับเจอกันครับ see you.